วังขอนชาเล่โป่งน้ำร้อนนะคะ
ไปทุกคน เที่ยงแล้ว
เที่ยวข้างล่างเป็นแอ่งน้ำนะคะ สามารถล่องแก่งพายเรือได้นะคะ เจ้าที่ค่ะ อันนี้ก็จะมาทัวร์ ทีมงานนะคะ หลังใหญ่มาก มีบ้านพักสำหรับสัมมนา วันนี้ก็อากาศดีฝนตกทั้งวัน น่าอยู่มากเลยนะคะ มีบ้านแฝดสำหรับพักหลายคน มีล่องแก่ง ติดเขาค่ะ รอบๆเป็นสวนลำไย สนใจแวะชมได้นะคะ ใครอยู่ใกล้ๆมาเที่ยวได้ บางคนอาจจะไม่รู้จัก อยู่เขตสอยดาวโป่งน้ำร้อนนะคะ ธรรมชาติสุดๆ กลางคืนอากาศเย็นผลไม้ทุเรียน ช่วงนี้หน้าเทศกาลผลไม้นะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับคนชอบเที่ยวแมสเนเจอร์นะคะ แวะมาดูได้ค่ะ ที่นี่บางขอนรีสอร์ทโป่งน้ำร้อนค่ะ มีที่นั่งเล่นปิ้งย่างได้นะคะ ดูบนเขานะคะ
แล้วเร็วหน่อย
ควันหมอก
ไอ้ที่สุดเมื่อเช้าจัดการหมดแล้วหมดแล้ว
มีจักรยานให้ปั่นด้วยค่ะ
พอพอ ออกวันเพราะว่า
มีมีแอร์ปุ๊บกลิ่นออกเลย
แต่ดีกว่าร้อนนะน้องว่า อากาศ
เอามากินไอ้นี่กันปะคะมะระขี้นก
แดดแบบ